สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายนเกมอัปเดตอีกแล้วจ้า ก็ตอนแรกดูว่าเดือนนี้จะไม่อัปเดตแล้วนะ เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ย late มาค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็มาอัปเดตจนได้ ก็อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาแน่นอนเลยก็คือตัวฮีโร่ตัวใหม่มาแล้วนี่เป็นอัศวินทหารม้านะ <laughs> รู้สึกว่าฮีโร่หลังๆเนี่ยต้องขี่อะไรสักอย่างนะเริ่มจากตัวนี้เลยขี่สิงโตนะแล้วก็มาขี่มังกร แล้วก็มาเป็นขี่ฟักทองตอนนี้มาเป็นขี่ม้าแล้ว ก็ตัวนี้ก็เท่อยู่เหมือนกันนะ ถ้ายิ่งเป็นตอนแปลงร่างนะเนี่ย นี่อันนี้จะดูเท่เลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของ skill ของมันเนี่ยก็จะที่เลเวล8เนี่ยจะสร้างความเสียหายไปที่ 350%ไปยัง 5 เป้าหมายแล้วก็ stun 3 วิโอ้โหนี่โหดมากนะคือ 5 ตัวเนี่ยโดน stun 3 วิอันนี้เป็นอะไรที่โหดมากแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถสร้างร่างแยกออกมาได้อีกตัวหนึ่งด้วย แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ 15 วิ แล้วก็ตรงนี้ด้วยคือศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะลด N มันได้นะคือห้ามมันใช้ skill ไม่ได้อะยังไงกูก็จะใช้อะ <laughs> แล้วก็ร่างแยกของมันเนี่ยก็ skill เหมือนกันเลยคือสร้างความเสียหายที่ 350%แล้วก็ stun 3 วิ 5 ตัวโอ้โหโหดมากอะคิดดูนะโดน stun ไป 5 ตัว 3 วิเนี่ยแย่อยู่แล้วยังมีร่างแยกมาช่วย stun ด้วยอีก 5 ตัว 3 วิโอ้โหเรียกว่าตัวแชมเปี้ยนนี่โดนตกงานแล้วมีตัวนี้มาแทนแล้ว แล้วก็มันยังมีช่วยรักษาการบาดเจ็บก็คือน่าจะฮิวให้เพื่อนด้วยที่ HP ต่ำสุดที่ 680%โอ้โหฮิวเยอะด้วย แล้วก็ยังลดความเสียหายอีก 55%ก็เกินครึ่งอีก แล้วก็เป็นเวลา 4 วิเลย แล้วก็ cooldown แค่ 5 วิเองสำหรับตัวร่างแยกนะ นั่นหมายความว่าผ่านไป 5 วิเนี่ย มันจะมา stun เราอีก 3 วิ <laughs> จะมีช่วงว่างแค่ 2 วิก็รวมแล้วเนี่ย รวมกับไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ย ตัวหลักด้วยเนี่ย มันแทบจะ stun เราตลอดเวลาเลยมั้งเนี่ย ผมว่าตัวนี้มันโหดมากเลยนะ แล้วยังจะมีตีเราเลเวล8ติดตัวมาอีก โอ้โห ตายแล้วมันโหดไปหรือเปล่าคุณทูดูแล้วโอ้โหอะไรจะปราบมันได้เนี่ย ถ้าโหดขนาดนี้เนี่ยกะโหลกผมนี่สู้มันไม่ได้แน่นอนนะ ไปสู้มันยิ่งกะโหลกผมเป็นสายลด N ด้วยไงในตัวนี้มันป้องกันลด N อ่ะ <laughs> ไปสู้ที่มันโดน stun ตายแน่นอนโหดูมันจะโหดไปหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญเลยผมว่า skill รองที่เหมาะกับมันเนี่ย น่าจะหนีไม่พ้นเป็น N5 อีกแล้วนะ เพราะว่าถ้าเริ่มเกมมาเนี่ยโดน skill เลยเนี่ย โดน stun ไปก่อนเลย 3 วิ 5 ตัวเนี่ย แล้วยังมีร่างแยกมาช่วย stun อีกเนี่ยโหผมว่าถ้าจะหมดสิทธิ์ทำอะไรเลยนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าอันนี้ผมเดานะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างที่ผมเดาเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีนะ เพราะว่า skill N5 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ความสำคัญกับ skill นี้มากจนเกินไปจนกลายเป็นว่า skill อื่นๆมีตั้งเยอะมีตั้งหลาย skill เกมนี้มี skill รองเยอะมาก แต่ว่ากลับถูกเอามาใช้น้อยมากกลายเป็นว่าความหลากหลายของเกมเนี่ยมันน้อยไปนะ ผมคิดว่า คือฮีโร่ที่ออกมาใหม่เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่ประเภทแบบ ตัวเกมเขาน่าจะแก้ตรงนี้โดยการออกมาตัวที่ไม่ต้องใช้ N อย่างเช่นตัวพวกโจรสลัดหรือว่าเป็นตัว Phantom อะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าสังเกตว่าฮีโร่จะออกมาหลังๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวเมดูซ่าเนี่ยก็ต้องใช้ N5 หรือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยผมเดาว่าก็น่าจะใช้ N5 เหมือนกัน หรือแม้แต่ตัวนี้เท่าที่ผมเห็นก็มีบางคนก็ใช้ N5 เหมือนกันก็ กลายเป็นว่าตัวฮีโร่ที่ออกมาหลังๆเนี่ยก็ยังคงให้ความสำคัญกับ N5 อยู่กลายเป็นว่า skill อื่นๆเนี่ย ไร้คุณค่าไร้ความหมายไปก็ความหลากหลายของเกมเนี่ยก็น้อยกลายเป็นว่าใช้ skill เดียวกันหมด หรือว่าตัวเกมเขาตั้งใจก็ไม่รู้นะอาจจะตั้งใจให้มี skill ใด skill หนึ่งเป็นแบบยอดปรารถนาของทุกคนจะได้แบบ เติมกันเยอะๆสุ่มกันเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าแบบนั้นเกมอาจจะได้เงินเยอะแต่ว่าความสนุกของเกมความหลากหลายของเกมเนี่ย มันอาจจะลดลงไปก็ได้ ก็โอเคช่างมันเถอะ <laughs> แล้วแต่ละกัน ก็แต่ว่าผมคงยังไม่สุ่มนะว่ารอกิจกรรมก่อนตอนนี้เพชรเนี่ยมีอยู่ 19,000 แล้วผมเกือบจะ 20,000 แล้วแต่ว่ากิจกรรมมันยังไม่มามันมีกิจกรรมที่แบบ ให้สุ่มให้ re skill เนี่ยผมว่าตอนแรกก็ว่าจะ re skill อยู่เหมือนกันเพราะว่าฮีโร่ที่ผมมีเนี่ย skill มันห่วยไงฮีโร่มีเยอะก็จริงแต่ว่า skill ค่อนข้างจะห่วยถ้าเทียบกับคนในระดับเท่าๆกันนะแต่ว่าคิดดูทีเนี่ยสุ่มฮีโร่ดีกว่าสุ่มฮีโร่สนุกกว่าเพราะว่าถามจากเอาจากคนที่สุ่ม skill นะเขาก็ไม่ได้ว่าจะได้ skill ดีๆกันนะส่วนใหญ่ skill ดีก็ได้มาจากพวกภารกิจนี่แหละ ก็โอเคไปดูส่วนที่2กันเลยก็เป็นในส่วนของ การเพิ่ม might ก็คือตัว สัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงมีอันนี้เพิ่มมาด้วยกดปุ๊บ นี่อ๋อมีฟักไข่รับไข่ อ๋อ อันนี้เปลี่ยนนิดหน่อยนะสามารถกด ฟักไข่ได้เลย ก็อันนี้บ่นนิดนึงว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยได้ไข่สีม่วงเลยนะเล่นมาเนี่ยมันอัปเดตมาตั้งนานแล้วนะยังไม่เคยได้ไข่สีม่วงเลยสักครั้งยิ่งช่วงแรกๆนะได้แต่ไข่สีเขียวเดี๋ยวจะลองเปิดดูว่าคราวนี้จะได้สีม่วงหรือเปล่าเผื่อโชคดีทำคลิปแล้วได้เลย ลองกดฟักไข่ดูแล้วกันฮึบ อ๋ออันนี้คือฟักที่รออยู่ โอเคไปกด รับไข่ก่อนละกันเพื่อจะได้ม่วงม่วงจงมาม่วงโอมไข่ม่วงฮึบมา เฮ้ยโอ้โห ม่วงมาจริงอะพออัดคลิปแล้วสีม่วงมานี่ครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้โหโชคดีมากๆ <laughs> ดีแบบนี้ต้องอัดคลิปบ่อยๆเปิดทีฮึบมาอีกครั้งไหมมาสีเขียวโอเคในที่สุดได้ม่วงมาเป็นครั้งแรกเลยโอ้โหนี่มาดูหน่อยสิ เปิดเลยต้องรอถึง12 ชั่วโมงเลยโอ้โห เย้ อันแรกจะประเดิม แล้วก็ตัวนี้โอเคตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะเพิ่ม might ด้วยแต่ว่าผมยังไม่ได้อัพเลเวลเลยสักตัวเลยนะเพราะว่าผมกะจะทำคลิปการอัพเลเวลแล้วก็จะทดลองให้ดูทีละตัวไงว่า แต่ละตัวเนี่ยพออัพเลเวลไปแต่ละเลเวลเนี่ยความแรงที่ได้เนี่ยมันจะได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่แต่ว่า ดูแล้วอาจจะไม่ต้องทำนะเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันใครๆก็ทดลองได้ไงเพราะว่า มันก็อัพเกรดกันได้ทุกคนอยู่แล้วงั้นก็ไม่แน่อาจจะไม่ได้ทำคลิปก็ได้ก็เดี๋ยวผมอาจจะแอบอัพไปเองเลยก็ได้ ไปดูในส่วนอื่นดีกว่าก็จะมีในเรื่องของ wave โอเค wave เนี่ยมีเพิ่มมาเป็น AF นี่เพิ่มมาตอนแรกมันมีถึง AE นะแต่ว่า AA เนี่ยผมยังเล่นไม่ผ่านตั้งแต่ทดลองเล่นคราวนู้นนะที่เคยลงคลิปให้ดูอะลงครั้งแรกไปก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยลงอีกเลยสักครั้งเดียวเลยนะแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าจะเริ่มมาลงอีกแล้วเพราะว่า ผมไม่มีรถ N ไงแล้วก็ป้อมผมเนี่ยก็ป้อมค่อนข้างจะไม่มีตัวฟ้าตัวเขียวมายัดป้อมไง ก็เลยแต่ว่าตอนนี้มีคนบอกว่าให้ลองใช้ PC ดูเนี่ยก็น่าจะช่วยได้เพราะว่า PC เนี่ยมีรถ N ติดตัวมา แล้วก็ตอนนี้ผมก็รอป้อมอยู่ก็เดี๋ยวอีกประมาณวันหนึ่งเนี่ยป้อมก็จะเสร็จจะได้ปรับเป็นป้อม stun แล้วก็เดี๋ยวจะลอง AA ดู ก็เดี๋ยวจะยัดทำตัวสีเขียวสีฟ้าเนี่ยมายัดให้เลเวลสูงกว่านี้ แล้วก็ใช้ PC ลงดูก็ลองดูนะอาจจะผ่านก็ได้ แต่คงจะผ่านไปได้ถึงสัก A ไหนถ้าผ่านก็อาจจะผ่านไปถึง A B A C แถวๆเนี้ยคงจะไปไม่ถึง AF หรอก แล้วก็อีกส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นในเรื่องของ dungeon ก็เนี่ยก็ไป ถึง dungeon 6แล้วอันนี้เปิดได้แล้ว6แต่ว่า7ยังล็อกอยู่แต่ว่าผมยังเล่น5ไม่จบเลยนะก็ลงคลิปไปถึงด่าน1ถึง5ผ่านแล้วแต่ว่าไปด่าน6เนี่ยผมยังติดอยู่เลยแล้วก็ต้องเล่นอีกตั้งหลายด่านนะก็ยังไม่ค่อยได้ลงเลยแหละ ก็เดี๋ยวว่าหลังจากนี้อาจจะลงมากขึ้นนะรอให้มันผ่านก็เดี๋ยวจะทำ คลิปมาให้ดูกัน ส่วนต่อไปก็เป็นในเรื่องของ quest ก็ภารกิจนี่แหละก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามาก็น่าจะเป็นเรื่องของการ กดรับเนี่ยแหละกดรับไข่เนี่ยแหละนะก็ตอนนั้นถ้าเวลาเราจะได้ไข่มาในแต่ละวันเนี่ยพอได้มาก็อย่าเพิ่งกดรับนะให้ทำภารกิจก่อนเผื่อว่า มันมีภารกิจให้กดรับไข่จะได้กดได้ แล้วก็เรื่องอื่นก็คงจะไม่มีอะไรมากนะก็จะมีอันนี้ อันนี้มีเพิ่มมา4อันก็คือในเรื่องของ ของรางวัลจากความสำเร็จเนี่ยก็จะมีเพิ่มมา หลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ผมมีได้มา4อันก็จะเป็นอะไรเนี่ย มาเคลียร์อันนี้ด่าน A แล้วก็ได้รับ อะไรวะ อ๋อ ก็คือน่าจะจบไอ อันนี้ น่าจะเป็นพิศวง นะจบพิศวง1รอบเนี่ยก็จะได้ในนี้มา แล้วก็เป็นอะไรอีกก็เป็นอย่างอื่นแหละก็เป็นพวกนี้มาเพิ่มเติมมาหลายอย่างเหมือนกันจำไม่รู้อะไรเหมือนกัน นะแล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นอ๋ออันนี้ส่วนสำคัญเลยก็คือว่าจะเพิ่มช่องฮีโร่มา นี่กลายเป็น72ช่องแล้วจากรอบที่แล้วเป็น71ก็ไปเพิ่มเลยแล้วกันปึ๊บ50เชิบนี่ได้อีกช่องหนึ่งแล้ว แล้วก็จะมีรู้สึกว่าจะมีเพิ่มอะไรแถวนี้มาในการเรียกเปิดดูอะไรพวกนี้ นอกนั้นก็คงจะเป็นแก้บั๊กอะไรเล็กๆน้อยๆนะมีในส่วนของ ป้อมสงครามชิงป้อมเนี่ยก็จะมีรู้สึกเพิ่มเกี่ยวกับการอัปเดตข้อมูลความเร็วในการเรียกว่าตีเสร็จอะไรมันอัปเดตเร็วขึ้นมั้ง อะไรประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของ อันนี้ตี wave กลุ่มไอ wave world wave เนี่ยก็จะมีเพิ่ม wave เข้ามาแบบประมาณเนี้ย ก็โดยรวมก็น่าจะมีเท่านี้นะที่เหลือก็เป็นแก้ bug เล็กๆน้อยๆ ก็ที่น่าสนใจจริงๆก็คงจะเป็นในเรื่องของฮีโร่ตัวใหม่เนี่ยแหละนะถ้าทางมันจะแบบโหดแบบโหดโหดสุดๆอ่ะรู้สึกนะแต่ไม่แน่ใจว่าใช้จริงเนี่ยมันจะโหดจริงๆอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะแต่ถ้าดูจาก skill มันแล้วเนี่ยผมว่าโอ้โหมันต้องแบบ ตัวอะไรก็สู้มันไม่ได้อะกะโหลกก็สู้มันไม่ได้ตัวอะไรก็สู้ไม่ได้แล้วโหดขนาดนี้ไม่รู้จะเอาอะไรมาปราบได้นะตัวที่จะการ stun ได้ก็จะมีเป็นตาเดียวกับยักษ์อะไรแบบนี้ก็ ดูไม่น่าจะสู้มันได้นะก็สงสัยจะยากซะแล้ว ก็โอเคการอัปเดตครั้งนี้ น่าจะจบเท่านี้นะก็เดี๋ยวว่า มีอะไรรายละเอียดอื่นก็เดี๋ยวจะอัพคลิปให้ดูในรอบต่อไปแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ